มา
เฮ้ยเมื่อคืนผมดูดูเอ่อ อี พี ของแก่นมาลาเขาบอกเขากดฝรั่งถอดเลยเขามี
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เอาโดนแล้วเหรอ ถอดเลยเหรอ
เออ
แล้วเขามือเปล่าแล้วเรามี
เฮ้ย
มีอาวุธ
อาวุธด้วยแล้วเราถอดวิ่ง
วิ่งเลย
ได้โดนเข้าได้จะโดนเข้าตรงนี้ที่ผม
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ฟัง
เฮ้ย
ท้ายทอยท้ายทอยจุดจุดอันตรายเลย
มาแบบหลิว
หลด
หิวชิบหาย โดนแท้ลอยเหรอ
แล้ว ถอดแล้วได้ไง
วิ่งเออเออเอ๊ะแก่นเพื่อน
วิ่ง
ผมไม่เคยทะเลาะแก่นไม่เคยต่อยไม่เคยตีไม่เคยแทงอะไรแก่นเราอยู่ระยองเราก็อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงเสร็จแล้วก็ไปงานทอมงานอะไรนั้น
ก็เขา อ๋องานแต่ง
งานแต่งของ
น้องโยไลน้อง
น้องโยไลอะแก่นก็บอกว่าหรั่งพระนครจำได้ไหมอัครินปุรีอยู่ในใจเสมอ
เอาเป็นเพื่อนกัน
ไม่ใช่เอาไม่ได้อยู่ในหัวไม่ใช่
เออแล้วก็เมื่อกี้แล้วไปเมื่อคืนอะไรบู๊ผมซะแล้ว
ใช่ไหม เอ้า
เอาเอาโอเคโอเคโอเค
เอายังไงนะ
เอาฟังให้สนุกสนานเพื่อนเอาให้สุดๆไปเลยเต็มที่นะแต่ว่าฝากถึงโค้กนิดนึงแล้วกันนะเพื่อน โค้กเนี่ยเป็นเพื่อนผมนะ เวลามีการทำคลิปอะไรแบบนี้ที่มันพูดถึงบุคคลที่สามไม่ดีอะโค้กน่าจะโทรถามผมนะ แล้วโค้กปล่อยไปแบบนี้ใช่ป่ะมีคนพูดถึงโค้กไม่ดีเนี่ยผมไม่เคยเลยผมไม่ให้ออกเลยนะเออแปลกดีโอเคโอเคตามสบายตามสบาย
เพื่อความบันเทิงครับความบันเทิงก็ไม่ไม่สรุป
อ่าสองห่อใส่ขาใส่หมูใส่โจ๊กนะพี่เสกพี่เสกอ่ะ
<laughs>